อือขอตัวหนึ่งแล้วกันโอ้ yes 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 แต่แตกแล้วแตกแล้วโอ้โห แตกไปสองนะฮะโอ้โหเหนื่อยไหมล่ะมึง โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีสู่การ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้และสนุกพร้อมเรากับผม VictoryCast นั่นเองเกมเรื่องกำลังชมนี่คือเกม Minecraft นั่นเองเย้นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่น Skywars กันนั่นเองนะฮะตอนนี้เราในเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นั่นเองนะฮะสำหรับหลายคนที่ถามกันเข้ามามากมายเลยนะครับว่าพี่มี ไอ ดี แท้หรือเปล่าทำไมพี่ถึงไม่เล่นเซิร์ฟแท้นะฮะมีครับผมแต่ว่าผมชอบอยู่เซิร์ฟเวอร์ไทยอ่าว่าจะได้คุยกับคนไทยได้รู้เรื่องนั่นเองนะครับมานะฮะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูมินิเกมคลิปที่แล้วนะครับสามารถทำการกดกลับด้านบนขวามือได้เลยอ่าเพื่อทำการดูคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับซึ่ง Hypixel นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานเลยนะครับเออเอาโซโล่แล้วกันเนาะหรือจะเอาเออเป็นทีมทีมดีกว่าเนาะ mega คงไม่ไหวนะฮะคงต้องใช้เวลานานมากเอ่อทีมแล้วกันเนาะขอเปิดประเดิมประเดิมแบบ normal แล้วกันนะครับโอเคสุดยอดเลยครับเอ่อเลือกสายครับผมมีสายเดียว <laughs> นะมีอยู่แค่สายเดียวนะฮะรู้สึกว่าถ้าเกิดจะซื้อสายอื่นนี่มันจะราคาเท่าไหร่นี่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยเรามีเพื่อนร่วมโลกนะคุณผู้ชมอือหือชื่ออะไรเนี่ยดีลิดีลิโกดีลิโกดีลิโกอ๋อดีลิโกใช่ไหมอ่าน่าจะใช่นะฮะโอ้มีดาบด้วยครับสุดยอดครับโอเคอันนี้เป็นของเริ่มต้นนะฮะซึ่งโคตรกงปงมาก <laughs> ก็กงปงมากนะฮะอ่าเราจะไม่ใช้ครับอ่ายังไงยังไงยังไงเฮ้ยมันตอบไปนู่นนะครับคุณผู้ชมฮึบอือหือนะมีบล็อกหรือเปล่ามีบล็อกหรือเปล่าฮึบโอเคโอเคฮะคุณผู้ชมอ่ามันไปแล้วครับมันไปแล้วไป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 แล้วไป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 แล้วอือหือขอตัวหนึ่งแล้วกันโอ้ yes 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 แต่แตกแล้วแตกแล้วโอ้โห แตกไปสองนะฮะโอ้โหเหนื่อยไหมล่ะมึง <laughs> เหนื่อยไหมล่ะมึงโอ้โหนานๆนะฮะต้องบอกว่านาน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 ที่ผมแบบจะอ่าจะชนะกับเขาทีนะฮะต้องเรียกว่าฆ่าดีกว่านะฮะอย่าเรียกว่าชนะเลย อ้าวเพื่อนเพื่อนร่วมทีมเราไปแล้วนะฮะสงสัยเดินตกเมื่อกี้นะครับโอ้โหมึงสุดยอดเลยนะครับโอเคโอ้โหอันนี้ damage กากมากเลยเนี่ยโอเค หกจุดห้า หกจุดสองห้า โอ้โหอะไรเนี่ยทำไมดาบทองมันแรงกว่าวะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ยแรงแล้วครับแรงแล้วครับนะจุดจุดนี้นะฮะโอเคมีอะไรที่มันใส่แล้วมันจะแรงไหมเดี๋ยวก่อนนะขอเช็คซ้ายขวาแป๊บ <laughs> เวลาเล่นเซิร์ฟนอกนี่ไม่ค่อยจะป้องกันตัวสักเท่าไหร่นะครับโอเคอันนี้อันนี้อ่าทิ้งไปทิ้งไปเนาะโอเคครับอ่านี่ทำการ craft ไปเลยนะฮะโอ้มีกองนึงเนี่ยสุดยอดเลยนะฮะตอนนี้ผมว่าผมมีปัญหากับอาหารแล้วนะครับเพราะว่าอาหารนี้ค่อนข้างจะมีน้อยมากนะฮะโอเคขอขอสุ่มแป๊บนะคุณผู้ชมรู้สึกอยู่ฝั่งนู้นฮะเดี๋ยวก่อนนะขออยู่อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมตอนนี้เหลือกี่คนอู้เหลืออ๋ออันนี้คิวเนาะโอเคฮะผมอ่าอยู่ด้านล่างตัวนึงฮะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นมาหรือยังนะฮะนั่นไงฮะตัวหนึ่งตัวนู้นนะฮะไม่รู้กันว่าเขาจะเอายังไงฮะไม่รู้กันว่าจะเอาไงเหลือสามตัวใช่ไหมใช่หรือเปล่า อ่า น่าจะสามตัวนะฮะดูจากสภาพแล้วนะครับ ซึ่งพวกเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชม โอเค โอ้โห โอเค เค เอ็ม ไอ ซี นะฮะ รู้สึกว่าจะมีทีมอยู่คู่หนึ่งนะฮะ ที่เหลือจะไม่มีทีมนั่นเองนะครับ โอเค เสียงอะไรวะเนี่ย <laughs> เสียงแม่งโคตรสยองขวัญเลยคุณผู้ชม โอเคฮะ อ่า มีอันนี้หน่อยก็ดีเนาะ เออ เฮ้ย โอเคครับ อ่า เอาเลย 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 เฮ้ย เดี๋ยว อื้อหือ ขอซับ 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 เยี่ยม เยี่ยม โอ้โห ไอตัวนี้นี่เองคุณผู้ชมที่ผมเห็นนะฮะ ว่าเอ๊ะมันมาจากไหนนะครับ โอเคครับ อือหือ โอ้โห เกือบ เกือบ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอซ่อนแป๊บ อือหือ โอ้โห ร้อนแรงครับ ร้อนแรง อ่า ไม่เห็นเว้ย เฮ้ย มันไม่เห็นผมว่ะ <laughs> แม่งไม่เห็นผมว่ะ อ่า ยังไง หืม อือหือ โอ้โห โอ้โห ตกไปครับ อือหือ วันนี้ครับฆ่าได้กี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้วครับคุณผู้ชม สุดยอดนะฮะ แต่ว่าอาหารเราไม่มีแล้วดิ นั่นนะสิ เราไม่มีอาหารแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือ player แค่สองคนนะฮะ มีผมกับมัน <laughs> เอาอะไรเว้ยเฮ้ย ตอนนี้ผมก็ถือว่าเป็นการดวลที่ค่อนข้างที่ยิ่งใหญ่เลยนะฮะ เพราะว่าผมไม่เคยจะชนะอะไรกับเขาสักทีนะฮะ ในเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศ ผมก็ต้องใช้ฟลุกแบบ เออ ชนะทีแบบเป็นทีมอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า ดูก่อนครับ ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ เอ่อ ลิสต์ของเรานี่ยังใช้งานได้อยู่เนาะ ของ Apple ทองนะครับ นี่ครับ มันมาตรงนี้ มันมาตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอวางบล็อกแป๊บนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ซุ่มก่อน <laughs> ซุ่มก่อนนะ อ่า อ่า เดินไปเลย เดินไปเลย อ่า เดินไปเลยฮะ ผมขอให้มันมาตรงนี้ฮะคุณผู้ชม มาไหม มาไหม มาเว้ย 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 สาม สอง หนึ่ง สาม ว้าว ว้าวโคตรเกรียน เกรียนไหมล่ะ เกรียนไหมล่ะมึง <laughs> yes ตัวแรกครับคุณผู้ชม โอ้โห เป็นครั้งแรกที่เราชนะนะฮะ โอเค ฆ่าได้เท่าไหร่ โอ้โห ฆ่าได้ตั้งห้าตัว จี จี ไปทีเลยนะครับ ได้รับเงินเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห เงินตั้งสี่ร้อยนะฮะ ห้าสิบห้าครอนเลยทีเดียวนะครับ สุดยอดใช่ไหมล่ะ <laughs> โอเคครับ มา ไปทีมเหมือนเดิมแล้วกันเนาะ เอาโนโมเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า สวัสดีครับนะฮะ โอ้เกมจะเริ่มพอดีเลยนะฮะ สายเดิมเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจบจากสายนี้แล้ว เดี๋ยวผมไปดูดีกว่าว่าผมสามารถซื้อสายอะไรได้บ้างนะฮะ เพราะว่าสายนี้ค่อนข้างจะกระดงปงมากเลยว่ามันเป็นสายเริ่มต้นนะฮะ อ่า สวัสดี ดีเจแบนนะ ดีเจแบนนะฮะ โอเคครับ เออพี่ครับผมขอกล่องนี้แล้วกันเนาะ โอ้ยพี่ครับใจเย็นนะครับ แหมพี่นี่เล่นแรงมาเหมือนกันนะเนี่ย อื้อหือ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มีอุปกรณ์ที่ผมไม่อยากได้เหมือนกันเนี่ย โอเคฮะ อ่ะเดี๋ยวขอทำการ อี เอ็กซ์ พี ก่อน ปึ๊บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ เออ มีนี่ไง มี pickaxe นะฮะ pickaxe นี่คงไง คือต้องให้ผมขุดใช่ไหม โอ้โห ก็จะ survival นะฮะ ก็จะ survival เลย ในขณะที่ทีมอื่นๆนี่เขากำลังแบบชิวๆนะฮะ ผมก็ต้องมาขุดบล็อกเพื่อทำการต่อบล็อกไปนะครับ เอ้ยขอบคุณมากนาย อ่า แต่ว่าเอ้ย ดาบเราแรงกว่าหรือเปล่าวะนายฮะ เอ้ย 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 อือหือ อือหือ เอาเลยฮะคุณผู้ชม อ่า มึงเปิดกอดสตูใช่ไหมมึงกอดศัตรูใช่ไหมโอ้โห ไม่มีลูกอะไรเลยฮะคุณผู้ชม อันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ อันนี้มันหกไม่ใช่หรอ ไม่เอา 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 อันนี้มันกากไปนะฮะ ไปเลยพวก ไปเลย ต่อไปเลย ต่อไปเลย อ้าว มึงกลัว <laughs> มึงกลัวอะไรวะ นะฮะ โอเค อันนี้มึงพลาดเองนะกูไม่เกี่ยวนะฮะโอเคด้านบนฮะอืมสิบสองนาฬิกาสิบสองนาฬิกานะไอตัวนั้นครับไอตัวนั้นมันเดินไปแล้วครับมันเดินไปแล้วมันเดินมาฝั่งนี้แล้วฮะมันเดินมาฝั่งนี้แล้วอ่าไปซับคนอื่นเหรอฮะหืมเด็กไม่ดีเลยเนี่ยอ้าวตกไปแล้วจ้าตกไปแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ยอือหืออือหือเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยจะตายแล้วเปล่าวะโอ้โหไม่ได้ฮะคุณผู้ชมแม่รู้สึกว่าเหมือนมันจะตีไกลด้วยนะฮะทำไมเราไม่มีเอฟเฟกต์ตีไกลบ้างวะ <laughs> ถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์กับเขาบ้างนี่จะเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับต้องต่อไปข้างๆเลยนะอืมถ้าเกิดมันมีอะไรที่ดีก็อาจจะเจอบล็อกที่มันถูกใจนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยครับคุณผู้ชมนะฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอเคครับเรียบร้อยถือว่าได้ของดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับโอเคขออาหารด้วยนะฮะสุดยอดอือฮึสุดยอดสุดยอดโอเคครับอ่าฮะเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมด้านหลังเรา <laughs> ด้านหลังเราฮะคุณผู้ชมอ่านี่ฮะนี่ฮะอือฮึยังไม่รู้เรื่องยังไม่รู้เรื่องบอกฮะยังไม่รู้เรื่องบอกนะครับอ่านี่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะผมขอกั้นก่อนโอ้ขอบใจมากนายแต่ว่าเราเรามีของแล้วเรามีของแล้ว <laughs> เรามีของแล้วเฮ้ยเฮ้ยซับบอกซับบอกหูหูซับบอกมั่ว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 โอเคโอเคมั่วมั่วมั่วโอเคฮะไม่รู้ได้เท่าไหร่โอ้โหได้คิวเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้กันได้คิวสองนะ <laughs> การมั่วนี่เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะโอเคครับไปไปกันต่อเลยหมูเฮานะฮะโอเคผมได้อะไรสีเขียวมาด้วยก็ไม่รู้นะฮะโอเคทิ้งก่อนนะอ่ารู้สึกว่าตรงนั้นทีมใครวะน่ะเฮ้ยไม่ใช่ทีมเรานี่ว่าคุณผู้ชมอ้าวเฮ้ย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 ทำลูกทีมเราได้ไงวะฮะอืมขอซับก่อนครับขอซับก่อนขอป้องกันไว้ให้นะนายโอเคครับเดี๋ยวก่อนนะมันขึ้นมาแล้วฮะขึ้นมาแล้วฮึบโอเคฮึบอือโอเคโอเคตกลงไปสุดยอดครับเพื่อนอ่าสุดยอดครับเพื่อนเกาะนี่ผมยังไม่ได้ใส่เนาะฮึบอือหืออือหือโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะโอเคใครตายใครไม่รู้กันครับใครฆ่าได้ก็ไม่รู้นะครับโอเคตอนนี้ผมต้องการให้มันฟื้นฟูก่อนนะฮะอืมตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะฮึบอือหืออือหือผมนึกว่ามันตายแล้วเนี่ยผมนึกว่ามันตายแล้วนะเนี่ยโอ้โห ยังไม่ตายเลยเนี่ยหัวใครวะ <laughs> หัวใครมาก็ไม่รู้ฮะอ่าใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้อ่าใส่ได้ด้วยฮะคุณผู้ชมอ่าทำการ double อี เอ็กซ์ พี ไปอ่าทำเรื่อง อี เอ็กซ์ พี ไปเรียบร้อยครับไปเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยฮะคุณผู้ชมตอนนี้อาหารเราถือว่ามีเยอะนะฮะลาวาเหรอลาวาเก็บไว้ไหมเออเก็บไว้ก็ได้เนาะโอเคฮะอือหือมีอาหารมาสุดยอดนะสุดโครยสุดโครยเดี๋ยวก่อนนะพวกพวกแจงเย็นพวกแจงเย็นเอ่อแบ่งครึ่งหนึ่งอ่าครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งอ่าสุดยอดเลยนะฮะมีพันธมิตรเป็นคนต่างชาติก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนนะพวกเรามีบล็อกเดี๋ยวเราต่อให้อือหือเดี๋ยวเราต่อให้ถึงเราจะฟาสต์บิดไม่เป็นก็ตาม <laughs> โอ้ยเชิด
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
โอ้ยตายแล้วฮะคุณผู้ชมโอ้โหเพื่อนร่วมทีมเราอยู่ไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหอยู่ตรงนี้ปะไม่ใช่ฮะไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะอืมน่าจะแถวแถวนี้แหละนะฮะนี่ไงนี่ไงตรงนี้นะครับโอ้โหอยู่นี่นี่เองนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวนะครับเฮ้ยมันวาร์ปกันได้ด้วยนะฮะโอเค อ่าเดี๋ยวเราออกกันดีกว่านะฮะโอ้โหแต่ว่าเราได้ top kill ฮะ yes โอ้โหแต่ว่าเราได้ top kill นะฮะฆ่าได้ตั้งห้าตัวเนี่ยโอ้ยนี่ฆ่าห้าตัวสองตัวติดแล้วนะโอเคครับผมตอนนี้ผมมี coin อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเราสามารถซื้อสายอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราดูที่ shop กันดีกว่าแต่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 เอจะซื้ออะไรดีวะมันจะมีทีมนะฮะมีโซโล่โอ้โหมีโซโล่กับทีมนะฮะเอาอะไรดีนะฮะเอาอะไรดีอืมเอาอะไรดีวะคุณผู้ชมนะฮะเอาเป็นทีมดีกว่าเนาะเออทีมสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้นะครับนี่ครับผมขอเอาอันนี้เลยนะฮะเป็นสายที่เราเนี่ยชอบใช้บ่อยๆนะครับโอเคไหนเราต้องตอบว่าอะไรอ่ะเราต้องตอบ yes ใช่ไหมซึ่งผมก็เลือกแล้วนะฮะได้ยังวะเอ้ยยังไม่ได้นี่หว่าคุณผู้ชมเอเดี๋ยวก่อนนะเราต้องการใส่นี้นะฮะเราต้องการใส่นี้อ่าฮะแล้วมันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับอืมคลิกเพื่อทำการ unlock นี่ไงกดไปเลยครับคุณผู้ชมเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เราก็มีสายเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคมาสาม สอง หนึ่งโอเค let's go นะฮะโอ้โหเป็น map ที่โปรดปรานมากนะผมเคย top kill map นี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าผมหลอกล่อทุกคนนะมาที่เกาะผม <laughs> ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมก็ตายกันไปแล้วนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับโอเคเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เรามีเยอะแล้วเราให้เพื่อนร่วมทีมบ้างดีกว่าเนาะโอเคครับอ่ามามามาอันนี้ขวานเนาะอันนี้คืออะไรประสิทธิภาพหนึ่งนะฮะประสิทธิภาพนี่คืออะไรคุณผู้ชมคือยังไงแข็งแกร่งเหรอน่าจะใช่นะน่าจะแข็งแกร่งเนาะโอเคฮะเอ่ออาหารโอ้ขอบใจมากพวกนะที่เราที่นายยังมีอาหารให้เราโอ้เก่งก็ด้วย <laughs> ขอบใจนายมากนะที่นายยังเหลือไว้ให้เรานะครับโอเคตอนนี้นะฮะเราก็ชิวๆไปนะฮะก็ปล่อยให้เขาสู้กันไปนั่นเองนะครับส่วนเราเราก็เรื่อยๆดีกว่านะฮะปั๊ม อี เอ็กซ์ พี เล่นแป๊บอ่าเรียบร้อยครับคุณผู้ชมอ่าต่อไปเลยไหมอืมเขาไปกันเป็นแพ็คคู่นะนายคือถ้าเกิดเราไปคนเดียวเนี่ยผมคิดว่า เป็นอะไรที่โคตรเสี่ยงนะฮะแล้วผมก็ต้องเลือกที่จะเสี่ยงอยู่แล้วนะครับเพราะผมเป็นสายเสี่ยงอยู่แล้ว <laughs> ผมไม่กลัวอยู่แล้วอือฮึโอเคครับอ่าเพื่อนร่วมทีมเราเข้ามานะฮะคุณผู้ชมไปเลย let's go let's go อ่า let's go let's go โอ้โหชุดมึงทองมากเลยนะฮะดักหลังดักหลังดักหลังดักหน้าดักหลังดักหลังดักหน้าฮะโอเคลูกทีมเรารู้เรื่องหรือเปล่าวะเฮ้ยตัวนี้ฮะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นยังไงตัวนี้เป็นยังไงฮึบโอเคครับโอเคโอเคโอเคไม่ครับไม่แล้วไม่แล้วมันมันเอาแน่มันเอาแน่โอ้ ใส่ชุดไปอ่าอืออย่าเห็นแต่การใส่ชุดไม่ได้นะนายไม่ได้นะนายนะฮะผมขอหนีก่อนได้ปะผมขอหนีก่อนได้ปะผมขออือหือหนีขอกลับเข้ามาฐานนี้ก่อนนะฮะเพื่อทำการดูอุปกรณ์ที่มันมีอยู่นั่นเองนะครับโอเคโอ้โหไม่มีลูกธนูเลยโอเคไม่เอาดีกว่าเอออันนี้อันนี้อันนี้เหรออันนี้เราให้เพื่อนร่วมทีมเราก็ได้นะฮะโอเคใช้ไปนะนายเออบอลหิมะเหรอบอลหิมะจะได้ใช้ไหมอันนี้ผมมีอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าผมก็เก็บไว้ดีกว่าคือมีธนูแต่ว่าไม่มีลูกธนู <laughs> นะมันก็ไม่ต่างอะไรกันมากกันนายนะโอเคครับอ่ะขอทิ้งไปเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเล่นสายแบบนี้ผมจะธนูไม่ค่อยขึ้นสักเท่าไหร่นะฮะมันต้องใช้เวลาโอ้ขอบคุณมากนะฮะโอ้ขอบคุณมากและนายจะให้เราระเบิดกับใครวะ <laughs> เดี๋ยวกันนะนายจะให้เราระเบิดกับใครมันไม่มีใครเลยโอเคฮะขอแค่นี้แล้วกันเนาะโอเคไป let's go อ่า let's go ตอนนี้เหลือกี่ทีมเหลือสองทีมใช่ไหมอ๋อเหลือเรากลุ่มเดียวนะฮะตัวนั้นตัวนั้นตัวหนึ่งตัวนั้นตัวหนึ่งอ่ะฮะไปเร็วไปเร็วไปเร็วหมูเฮาไปเร็วหมูเฮานะหมูเฮาหมูเฮาหมูเฮาวิ่งนะหมูเฮาวิ่งเด้อหมูเฮาวิ่งเด้ออ่ามันเห็นแล้วฮะมันเห็นแล้ว <laughs> มันเห็นแล้วล่อมาล่อมาล่อมาโอ้ย stone stone เหรอมึง stone ใช่ไหม yes โอ้โห <laughs> เย้โอ้โหทีมเราเป็นผู้ชนะนั่นเองนะฮะโอ้โห จี จี ไปทีเลยนะจุดจุดนี้นะครับบอกแล้วนะฮะมันต้องคุยกันนะฮะมันถึงจะรู้เรื่อง <laughs> แต่เหมือนกับว่าเมื่อกี้ผมคุยคนเดียวเลยนะเหมือนเขาจะไม่ได้ยินเลยนะครับโอเคนะฮะทีมเหมือนเดิมเลยครับคุณผู้ชมนะจุดจุดนี้นะฮะโอ้ยเข้ามามืดพอดีเลยนะครับโอเคมาเหมือนเดิมฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่ารอบนี้มันจะเป็นยังไง <laughs> โอเคฮะมา โอเคนะครับมาโอ้โห map เดิมอีกแล้วฮะแต่ว่าอ๋อนี่เป็น map Happy New Year สองพันสิบเจ็ด นั่นเองนะครับตีมีเขียนอยู่ สองพันสิบเจ็ด นะฮะทำไมเลขเจ็ดเป็นแบบนั้นวะ <laughs> โอเคฮะผมขอกล่องนึงแล้วกันเด้อโอเคครับเออเดี๋ยวก่อนนะพี่แป๊บนึงพี่พี่พี่ใจเย็นครับพี่อย่าเพิ่งรีบซับนะเดี๋ยวก่อนนะผมผมตามไม่ทันว่ะเฮ้ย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 ผมตามไม่ทันว่ะเฮ้ยพี่พี่ใจเย็นพี่พี่พี่แม่งไม่ใจเย็นเลยวะ <laughs> พี่รีบชิบหายเลยนะฮะโอเคมีตัวนี้ครับมีตัวฝั่งนี้อ่านายเก็บของไปเลยนะเราไม่ค่อยเอาของสักเท่าไหร่นะฮะโอเคโอเคมีตัวนี้มาฮะมีฝั่งนี้มาเดี๋ยวผมขอ warp มาฝั่งนี้ก่อนนะโอเคครับผมขอดูก่อนนะฮะวิธีการหลอกล่อว่ามันจะเป็นยังไงอ่าฮึบโอเคฮะเขาซับเพื่อนเราใช่ไหมโอเคครับโอเคอุ้ยโอ้โหแม่งทีมนี่ว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยแม่งทีม <laughs> เจอ stone ไหมเออไม่เจอ stone เจอไอ <laughs> ไม่เจอ stone แต่ว่าเจอไอซ์นะฮะโอ้โหนี่พวกมึงมาเป็นแพ็คคู่เลยใช่ไหมเนี่ยฮะอือหือโอเคครับโอ้โหเราอยู่กรงอย่างหรูเลยครับคุณผู้ชมโอ้แสดงว่ากรงนี้ถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะฮะโอเคมามาเริ่มกันเลยครับคุณผู้ชมอ่าเดี๋ยวก่อนนะขอครับของแป๊บพี่อ่าพี่ครับพี่เปิดกล่องรอเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมมาฝั่งนี้แล้วกันเนาะโอเคฮะอ่าขอเอาดาบแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเพราะว่านี้ damage แรงกว่าอยู่แล้วนะฮะอ่าต่อไปเลยต่อไปเลยโหถ้าเกิดมีแบบพวกบอลหิมะอะไรทำนองนี้นะโอ้มีแล้วมีแล้วอ่ามีแล้วมีแล้วไม่ต้องให้แล้วไม่ต้องให้แล้วนะฮะอู้นี่ไงคุณผู้ชมอ่ามันปามาแล้วฮะมันปามาแล้วโอเคครับอ่าเดี๋ยวก่อนนะต่อไปเลยต่อไปเลยพวกโอ้โหสุดยอด fast bridge เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนนะอือหืออ้าว <laughs> มึงจบลงไปแล้วนะทำไมชีวิตมึงจบง่ายๆนะฮะอืมชีวิตมึงจบ easy มากเลยนะครับโอเคครับมาเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมไม่กล้าไม่กล้าฮะกลัวไม่ถึงกลัวไม่ถึงอ่าในขณะที่เขากำลังซับซับกันอยู่เราก็เข้าไปซับอ้าว <laughs> ไปกันหมดแล้ว <laughs> อะไรวะนะมันไปกันเร็วมากเลยฮะคุณผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวก่อนนะตอนแสดงว่าตรงนี้คือทั้งเวิร์กเนี้ยคือเหลือผมคนเดียวใช่ไหมอ๋อสุดยอดเลยนะฮะโอเคเรื่อยๆไปฮะโอเคปึ๊บขอทิ้งของก่อนเนาะโอเคฮะมาดูฝั่งกล่องฝั่งนี้ซิมีอะไรไหมไม่มีอ่าโอเคฮะด้านล่างเราคงไม่ไปหาดีกว่านะฮะว่ามันคงไม่มีอะไรให้เราหรอกเนาะแต่ว่าตอนนี้เราก็อยากได้อาหารแล้วนะเอออยากได้อาหารอยู่เหมือนกันนะฮะมีใครไปกลางย่างยังเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมมาฝั่งนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมอ่ามาดูฝั่งนี้ก่อนสิว่าเผื่อมันอาจจะมีอาหารนี่ไงบอกแล้วนะฮะพวกนี้ไม่ค่อยกินอาหารสักเท่าไหร่นะครับมันจะไปชิงโชคกับพวกแอปเปิลอะไรประมาณนี้นะฮะมันเลยชอบทิ้งพวกอาหาร ที่มันแบบ easy easy ไปนั่นเองนะครับก็ดีนะ <laughs> มันก็ดีนะฮะก็เหลือให้เราไงเออจะเหลือให้ใครล่ะนะครับโอเค อืมมีใครถึงยังโอ้ยมีไอ้ตัวนี้ด้วยฮะตัวพ่นไฟอ่ะ ผมเลยไม่กล้าเข้าไปเสี่ยงนะฮะตอนนี้เหลือทั้งหมดอ่าห้าทีมด้วยกันนะฮะใช่ไหมเหลือห้าทีมหรือเปล่า ซี หนึ่ง อี สอง จี สาม เอช สี่ นะฮะอ๋อโอเคฮะตอนนี้เหลือโอ้ shit holy shit holy shit นะมาได้ไงวะ <laughs> โอเคนะฮะตอนนี้มีใครเป็นทีมมั่งมีทีมอยู่คู่หนึ่งนะฮะมีทีมอยู่คู่หนึ่งที่เหลือไม่มีทีมแล้วนะครับโอเคตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่ทั้งหมดหกคนด้วยกันนะฮะอืมอันนี้ผมปรับไกลสุดแล้วใช่ไหมทำไมมันถึงมองไม่เห็นผู้เล่นฮะโอเคครับปรับไกลที่สุดเลยแล้วกันเนาะโอ้กดผิดกดผิดนะฮะตอนนี้เห็นชื่อผู้เล่นแล้วฮะอ่าอ่าเห็นชื่อผู้เล่นแล้วครับมันกำลังทำอะไรของมันวะ <laughs> มันกำลังทำอะไรของมันวะน่ะ <laughs> มันทำอะไรของมันวะคุณผู้ชมมันทำอะไรของมันก็ไม่รู้ฮะแต่ผมไม่กล้าที่จะเข้าไปเสี่ยงนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะมีปัญหานะครับโอเคโอเคเดี๋ยวรอรอก่อนนะคุณผู้ชมรอจังหวะก่อนนะครับรอจังหวะก่อนอ่ารอจังหวะก่อนรอที่มันแบบกำลังทำอะไรอยู่นะฮะรู้สึกมันถือดาบ diamond อ๋อไม่ใช่ฮะผมนึกว่ามันถือดาบ diamond นะฮะตอนนี้กล่องจะ refresh ภายในหนึ่งนาทีครึ่งแล้วนะฮะโอเค เอ่อโอ้พระเจ้า <laughs> โอ้เหลือตั้งห้าคนนะฮะไม่มีใครเข้าไปซับกลางกับมันเลยนะฮะคือทุกคนนี่ยังไม่มีใครเข้ากลางกันหมดเลยนะครับโอ้โหแสดงว่ามึงนี่คุมได้ดีมากเลยนะฮะเอ้ยไปแล้ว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 คุณผู้ชมอู้วิ่งกันไปแล้วฮะวิ่งกันไปแล้วอ้าวณจุดจุดนี้ฮะอู้ณจุดจุดนี้ครับเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มาจากไหนวะไอตัวนี้มาจากไหนวะเดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคฮะ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็นเดี๋ยวก่อนนะฮึบฮึบฮึบโอเคครับโอเคโอเคมีตัวนี้ฮะตัวนี้ไม่รู้เรื่องเฮ้ย easy ไหมล่ะมึง <laughs> easy ไหมล่ะมึงหืมหืมดาบมันฮะดาบมันแรงเหลือเกินนะฮะดาบเรานี่เป็นดาบอันนึงกากๆเลยทีเดียวนะครับอ่าเจอไฟลูกไฟ <laughs> เจอลูกไฟพิฆาตนะฮะโอ้โห โอเคครับ รอบนี้ถือว่าเป็นรอบสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันผมว่ารอบนี้เราจะชนะหรือว่าเราจะแพ้นะฮะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะอืมเจอ stone โอ้โห stone สามตัวเลยนะฮะ โอ้โห อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้นนะครับ เอตัวนั้นมันอยู่กับสองคนนี่หว่านะฮะ ผมใจผมต้องไปตะลุยฝั่งนู้นแล้วฮะคุณผู้ชม ฮึบ อือหือพลาดครับ ผมนึกว่าผมจะกระโดดได้ไวมากกว่านั้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะผม อู้ shit อะไรวะเนี่ย อ๋อโอเคฮะ มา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 โอเค โอเค ปึ๊บต่อบล็อกไปเลยฮะคุณผู้ชม อ่า ต่อบล็อกไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคครับ โอเค โอเค มาแล้วฮะ มาแล้ว มาแล้ว <laughs> ดูสิว่ามันจะเป็นยังไงฮะ อ่า ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยนะหรอ ขอให้ขึ้นมาฮะ ขอให้ขึ้นมา อ่า ขอให้ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยฮะ มีตัวนั้นฮะ มีตัวนั้น โอ้โห นาย นายไม่น่ารีบบอกจุดเลยอะว่าเราอยู่ตรงไหนอะ <laughs> ถ้าเกิดนายไม่บอกจุดผมคิดว่ามันอาจจะแบบต่อบล็อกไปแล้วก็ได้นะฮะทำให้เราแบบโอเคเลย ถ้าเกิดเราวิ่งไปซับนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ฮึบ อือหือนี่ไงตัวหนึ่งกูเปิดแล้วนะฮะ อือหืออือหือกินแอปเปิลกินแอปเปิลกินแอปเปิลเร็ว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 ซับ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 เยี่ยมเยี่ยมโอเคโอเคโอเค เลือดผมไม่พอแล้วเลือดผมไม่พอแล้วนะฮะเลือดผมไม่พอแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ผมขอกลับที่แป๊บฮึบโอเคฮะโอ้โหเลือดผมไม่พอแล้วนะฮะใจเย็นใจเย็นโอเค เดี๋ยวก่อนนะโอเค ขอบใจมากนะนายโอเคโอเคเอ่อเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมโหตอนนี้เลือดไม่พออ่ะคือผมไม่กล้าเข้าไปซับต่อเลยว่าเลือดไม่พอเลือดมีอยู่แค่นี้เองนะฮะโอเค เราก็ต้องรอให้มันฟื้นฟูไปใช่ไหมอ่าได้ครับได้ครับเฮ้ยใจเย็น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 โอ้โหเหมือนฟาสบิดเป็นด้วยนะฮะเพราะว่ามันวางบล็อกไวมากครับคุณผู้ชมโอเคครับอ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวก่อนนะใจเย็นโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นฮึบอือหือใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็น <laughs> ใจเย็น บอกให้ใจเย็นๆไม่ใจเย็นๆเลยนะฮะธนูมาจากไหนวะธนูธนูมาจากด้านข้างฮะโอเคโอเคโอเคโหยแม่งรู้จุดว่ะคุณผู้ชมโอเคครับอืมใจเย็นนะพวกใจเย็นโอเคฮะบล็อกยังเหลือเยอะอยู่บล็อกยังเหลือเยอะอยู่นะฮะโอ้ยใจเย็นพวกใจเย็นใจเย็นอ่าธนูเริ่มไปนะฮะธนูเริ่มไปแล้วอ่าโอเคฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะโอเคฮะอือหือโอเคพวกนี้ยังลุยกันอยู่ฮะ มันต้องมีคนวางบล็อกดิ มีไหมมันจะมีคนวางบล็อกไหมฮะมันจะมีคนวางบล็อกไหมอ่าเข้าไปซับกันเลยฮึบโอเคฮะต่อไปได้แล้วอีกหนึ่งบล็อกครับคุณผู้ชมโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนนะมันมาคู่อ่ะถ้าเกิดเมื่อกี้มันอยู่คนเดียวผมว่าเป็นอะไรที่โอเคนะฮะมันอยู่คนเดียวหรือเปล่าวะฮึบซับเลย <laughs> ซับแล้วจ้าซับแล้วตัวแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเยี่ยมโอ้โหเอาไงเอาไงลงไปซับต่อเยี่ยมโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ โอเคนะฮะโอเคมากเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ยนายนายใช้ดาบอะไรอะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยว่านายใช้ดาบอะไรไหนเราขอดูขยะหน่อยสิไม่แน่ขยะอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเราก็ได้นะฮะโอเคอ่าคันเบ็ดนี่ทิ้งไปเลยเนาะโอเคครับเพื่อนใจเย็นโอ้โอ้ shit holy shit โอ้ยเอ็งทำร้ายเพื่อนเรานะฮะตายเถอะคุณผู้ชมโอ้ยชิตเดี๋ยวก่อนนะฮึบอืมอ่ะฮะเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหอะไรเนี่ยทำไมพวกนี้มันเก่งกันเหลือเกินนะคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะโอ้โหมันเหลือกี่คนเนี่ยตอนนี้เหลือสี่คนเหรอ เหลือสี่คนแล้วอยู่ตรงกลางสองนะฮะมีธนูทั้งสองคนด้วยโอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นวะนะ <laughs> โอ้ย จะดึงเกมไหวไหมนอนะฮะแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เอ๊เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้เรามีอาหารเรามีอะไรพร้อมนะฮะตอนนี้เราขอแค่ให้เลือดฟื้นฟูก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะยังไงเราอาจจะต้องรอให้มันมาหาเราเอง <laughs> อาจจะต้องรอนะเออต้องให้มันมาหาเราเองนะฮะโอเคเดี๋ยวลองกด เอฟ ห้า ดูสิไหนไหนไหนมันอยู่ไหนฮะมันอยู่นั่นฮะมันอยู่นั่นอ่าโอเคฮะอ๋อต่อขึ้นข้างบนฮะอ๋อเป็นความคิดที่ดีนะฮะโอเคงั้นเราปิดไว้อีก <laughs> ปิดไว้อีกฮะเออมานะฮะมึงจะสูงระดับไหน <laughs> โอ้โหอยากให้ตัวหนึ่งมีธนูมากเลยอะคือแบบถ้าเกิดยิงตกนะโหเป็นอะไรที่โอเคมากเลยนะฮะอืมรู้สึกว่ามันจะวิ่งไปถึงตรงนั้นแล้วนะฮะวิ่งไปผมก็เท่ากับว่ามันก็เท่าเดิมหรือเปล่าวะแอบชะแวบชะแวบชะแวบนะฮะเฮ้ยจุ๊บอือหือ โอ้โหมันเริ่มมานะฮะคุณผู้ชมฮึบฮึบฮึบยังไงยังไงฮึบอือหือเข้ามาใกล้เลยเข้ามาใกล้เลยโอเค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  <laughs> โอ้โหไอตัวนี้มันเนียนเหลือเกินเว้ยเฮ้ยแม่มันยืนอยู่อย่างนี้เนี่ย โอ้ยตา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 ยทำไมมึงเนียนอย่างนี้วะเนี่ยฮะโอเคก็ผมเป็นไงบ้างผมชอบกันบ้างหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะฮะถึงเราจะไม่ได้ชนะมากมายเหมือนคนอื่นๆนะแต่ว่าเราเน้นที่ความฮาความสนุกนั่นเองนะครับก็วันนี้VictoryCastขอลาไปก่อนละกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และถ้าอย่าลืมติดตามหรือกด Subscribe นั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมในไพ่ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองก็วันนี้VictoryCastขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ